คัญที่สุดเลยก็คือ เรื่องของ เอ่อแนวทางเนี่ย หากลูกค้าไม่มีตังจะบูชาของอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องบูชาของเท่านั้นถึงจะได้เข้าไปเอาเลขไม่ใช่นะคะหนูก็แจกหนูแจกทุกงวดไม่มีงวดไหนที่หนูไม่แจก หนูแจกทุกงวด แต่แค่ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยทำไมเขาถึงต้องอยู่ในกลุ่มเพราะว่าในกลุ่มอะลูกค้ามันคือเลขจริงมันคือแนวทางจริงมันคือของจริง เลขปลอมออกมาทุกวันค่ะทุกวัน คนซื้อไม่ถูกก็ด่าเพราะว่าซื้อเลขปลอมไปดูเพจปลอมไปดูเลขที่เขาเอาปั่นกระแสออกมา ถ้าแต่งวดนี้อ่ะหนูมีเม็ดเดียวจริงๆหนูชอบสี่เก้ากับศูนย์เก้าค่ะหนูบอกตรงๆสี่เก้ากับเก้าศูนย์ หนูชอบแค่สองตัวนี้ ซื้อตรงๆไม่ได้ก็ขึ้นลงไปเลย หาเอา ลอตเตอรี่หนูก็เห็นเขาโพสต์ขายกันยังเหลืออยู่เยอะแยะเลยนะ เห็นอยู่ ใครมีลอตเตอรี่ก็เอามาขายนะคะเอาออกมาขายฝากร้านกันขายกันได้นะคะ แบ่งโชคแบ่งลาภกัน นะคะ อ่ะ รอบสุดท้ายนะคะใครอยากเข้ากลุ่มหนูชอบสี่นะคะงวดนี้หนูชอบสี่กับเก้าแต่ชอบสี่มากกว่า ชอบสี่กับเก้าค่ะ น่าจะมีมาให้เห็นนะคะสี่กับเก้าแต่ชอบมากเลยก็คือสี่ ใครชอบเลขอื่นก็จับใส่เอานะคะ อ้าวลูกค่ะสี่วนรอบนึงค่ะ เหรียญปู่ เหรียญปู่เนี่ยทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์หนึ่งนะคะ ใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพ ใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น ลูกค้า ซี เอฟ แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะ เหรียญปู่อนันตนาคราชเป็นเหรียญเป็นเอ่อทำไมหนึ่งถึงสร้างปู่อนันตนาคราชคือหนึ่งบอกก่อนว่าหนึ่งมีความชอบปู่อนันตนาคราชแล้วก็ ปู่อนันตนาคราชเนี่ยจะมาในด้านในสายของโชคลาภจะมาในด้านนี้เลยค่ะด้านที่หนึ่งเป็นเลยเนี่ยหนึ่งก็เลยชอบปู่อนันตนาคราชก็เลยบูชาปู่อนันตนาคราชนะคะ ใครที่อยากได้เหรียญปู่อนันตะก็คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีรอบนี้หนึ่งแถมธูปให้ปกติแล้วหนึ่งไม่ได้แถมธูปนะคะหนึ่งแถมธูปให้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ ชื่อรุ่นเนี่ยคือรุ่นมหาโภคทรัพย์นะคะการงานการเงินโชคลาภการงานเน้นในเรื่องของการงานการเงินค้าขายเกี่ยวกับ ทรัพย์สินเงินทองนะคะลาภลอย รุ่นมหาโภคทรัพย์ ตัวนี้นะคะที่หนึ่งชอบ มันจะงงๆหน่อยอะเพราะว่า กล้องมันเป็น มันกลับด้านอะกล้องมันกลับด้าน ผู้ใดที่ ซื้อได้หาลอตเตอรี่ได้ปังอีหลีทะเบิ้งโลด รอดู ถ้าไม่มารางวัลที่หนึ่งก็มาเลขท้ายสองตัวไม่มาเลขท้ายสองตัวก็มาเลขท้ายสามตัว อีหลีพี่น้อง ทะเบิ้ง จัดแล้วค่ะ โอ้โหอะไรนะยังไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าโอ้โหไปก่อนมันเป็น acting แต่ว่าไม่รู้หรอกคืออะไรทำไมจะต้องโอ้โห
กลัวหลานหน้าเสียเลย
ใช่ก็คือโอ้โหก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้างงไม่ได้ไงงงแล้วมันเสียฟอร์ม อะไรอะโอ้โหไปก่อน ก่อนนิดนึงได้ไหม อ่ะ ทุกคนค่ะ เอ่อ หนึ่งอะพูดหนูพูดหลายรอบมากเลยนะหนูพูดหลายรอบมากเรื่องของการบูชาของนะคะ คือ ใช่ค่ะมันเป็นการขายของมันเป็นอาชีพเป็นการทำงานของหนูที่หนูทำมานานแล้วแล้วก็ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวบนโลกใบนี้หรือประเทศนี้ที่ทำอยู่และหลายคนก็ทำและบางคนทำยิ่งกว่าหนูอีกซึ่งหนูจะบอกว่าการขายเครื่องรางแล้วให้คนเข้ากลุ่มเป็นเรื่องปกติมากค่ะเพราะว่าในกลุ่มหนูก็ลงแนวทางให้ตลอดหนูไม่ได้ขายงวดต่องวด นะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เรื่องของ เอ่อแนวทางเนี่ย หากลูกค้าไม่มีตังจะบูชาของอ่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องบูชาของเท่านั้นถึงจะได้เข้าไปเอาเลขไม่ใช่นะคะหนูก็แจกหนูแจกทุกงวดไม่มีงวดไหนที่หนูไม่แจก หนูแจกทุกงวด แต่แค่ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยทำไมเขาถึงต้องอยู่ในกลุ่มเพราะว่าในกลุ่มอะลูกค้ามันคือเลขจริงมันคือแนวทางจริงมันคือของจริง เลขปลอมออกมาทุกวันค่ะทุกวัน คนซื้อไม่ถูกก็ด่าเพราะว่าซื้อเลขปลอมไปดูเพจปลอมไปดูเลขที่เขาเอาปั่นกระแสออกมา ถ้าแต่งวดนี้หนูมีเม็ดเดียวจริงๆหนูชอบสี่เก้ากับศูนย์เก้าค่ะหนูบอกตรงๆสี่เก้ากับเก้าศูนย์ หนูชอบแค่สองตัวนี้ ซื้อตรงๆไม่ได้ก็ขึ้นลงไปเลย หาเอา ลอตเตอรี่หนูก็เห็นเขาโพสต์ขายกันยังเหลืออยู่เยอะแยะเลยนะ เห็นอยู่ ใครมีลอตเตอรี่ก็เอามาขายนะคะเอาออกมาขายฝากร้านกันขายกันได้นะคะ แบ่งโชคแบ่งลาภกัน นะคะ อ่ะ รอบสุดท้ายนะคะใครอยากเข้ากลุ่มหนูชอบสี่นะคะงวดนี้หนูชอบสี่กับเก้าแต่ชอบสี่มากกว่า ชอบสี่กับเก้าค่ะ น่าจะมีมาให้เห็นนะคะสี่กับเก้าแต่ชอบมากเลยก็คือสี่ ใครชอบเลขอื่นก็จับใส่เอานะคะ อ้าวลูกค้าสี่วนรอบนึงค่ะ เหรียญปู่ เหรียญปู่เนี่ยทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์หนึ่งนะคะ ใคร ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดนะร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพ ใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้น ลูกค้า ซี เอฟ แล้วต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นนะคะ เหรียญปู่อนันตนาคราชเป็นเหรียญเป็นเอ่อทำไมหนึ่งถึงสร้างปู่อนันตนาคราชคือหนึ่งบอกก่อนว่าหนึ่งมีความชอบปู่อนันตนาคราชแล้วก็ ปู่อนันตนาคราชเนี่ยจะมาในด้านในสายของโชคลาภจะมาในด้านนี้เลยค่ะด้านที่หนึ่งเป็นเลยเนี่ยหนึ่งก็เลยชอบปู่อนันตนาคราชก็เลยบูชาปู่อนันตนาคราชนะคะ ใครที่อยากได้เหรียญปู่อนันตะก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีรอบนี้หนึ่งแถมธูปให้ปกติแล้วหนึ่งไม่ได้แถมธูปนะคะหนึ่งแถมธูป